ตอนนี้ผู้ชี้แจงของเรามาพร้อมแล้วนะคะ ก็ขอเชิญส่งไมค์ต่อให้กับคุณยิ่งชีพ อัชฌานนท์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้ผู้ชี้แจงของภาคประชาชนหน่อยครับ
ในรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ที่มีการลงคะแนน
ไม่ได้
ชอบโดยที่ไม่ได้มีการรณรงค์มากพอ
สวัสดีครับขอบคุณครับ พูดตรงๆนะ
กรณีของผู้ที่อาจจะ
เหนื่อยจะพูดแล้วเนอะ
เห็นที่แตกต่าง
ขอขอไม่ลงเนื้อหาแล้วกันนะครับ
การการ
ว่าทำไมต้องนิรโทษหนึ่งหนึ่งสองรู้สึกพูดเยอะชิบหายเลยช่วงที่ผ่านมา
เดียว simple แต่เราลืมนึกไปครับว่า
ผมพูดคำเดียวว่า
เสียงระหว่างของผู้ที่เห็นด้วย
ไม่ไม่หลายคำแต่ว่าประเด็นเดียวว่า
ไม่เห็นด้วยนั้นกรณีของผู้ที่ไม่เห็นด้วยนั้นอาจจะเลือน
ใน ช่วง สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมา
กรณีของผู้ที่ไม่ได้มา
มันก็เครียดเนาะ แล้วก็
ลงมติประชามติหรือไม่ได้มา
เราก็รู้ว่ามันไม่ผ่านหรอก คือเราจะอ้อนเขายังไง
ประชามติ แล้วเราต้องยอมรับว่า
เพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติเขาไม่มีทางโหวตให้หรอก
ว่าด้วยการออกเสียงประชามตินั้น
นะฮะ เออแล้วเขาก็ไม่โหวตจริงๆก็แค่นั้นเองทุกอย่างเดินมาตามที่คาดหมายได้แล้ว
นอก เสียงนอกเขต
นะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ย
เสียง
เราแค่อยากจะรู้ว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว
ไปไม่ได้ในขณะที่
ได้ทำดีที่สุดแล้ว
ระบบเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆนั้นยังมีข้อจำกัด
นะครับสำหรับ ยกนี้ สำหรับยกนี้เพื่อจะปูทางว่าเราจะไปต่อ
ฉะนั้น ไม่อาจปฏิเสธความจริง
ยกหน้าได้ไหม
ส่วนร่วม
แล้วเราก็จะดูว่าเออสุดท้ายเรา
ในเรื่อง
เรา
ดับเบิล
เท่าที่แรงมีเนี่ย
ที่ผ่านมา
เราเวลามีเท่านี้
ครับท่านประธานครับ
เราเหลือใครบ้าง
ในขณะที่มีการเสนอกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติที่มีการแก้ไขใหม่
เรายังมีกันแค่ไหนแล้วเราแบบยังมีโอกาสในยกหน้าไหมนะครับ ก็ดีใจที่เดินลงมาได้เจอทุกคนใส่เสื้อสีฟ้ามานั่งอยู่
ดีครับ อย่างยิ่งเพราะ
จริงๆเห็นภาพแล้วตั้งแต่ตอนอยู่ข้างบนก็บอก
ว่าด้วยการออกเสียงประชามติที่กำลังพิจารณาสภาจะยืนยันในวันนี้
น้องถ่ายรูปขึ้นไปให้ดูหน่อยคนเยอะไหมโอเคมีคนมารอนะครับเราก็
ไม่ได้พูดแค่เรื่อง
ทำหน้าที่ของเรา
ผลของการ
ปีกว่าๆที่แล้วเรามาที่นี่เราทำหน้าที่ของเราคือเราเข้าชื่อให้ได้เยอะที่สุด
ถึงสามส่วนด้วยกันครับ
สื่อสารเรื่องนี้ได้เยอะที่สุด
ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่อง
วันนี้เราได้เข้าสภาเราพูดเรื่องของเราให้ได้มากที่สุด
นะครับโดย กรณีการออกเสียงที่ถือเป็นมตินั้น
ซึ่งก็พอได้ นะเออเราก็ให้เขาโหวตไป
เสียงข้างมาก
นะครับส่วนใครที่
ผู้มา
โหวตอย่างไรมันเป็นภาระของเขาเอง
เสียง ต้องสูงกว่าคะแนนเสียงที่ไม่แสดงความคิดเห็น
นะครับ ก็พูดแค่นี้ดีกว่าพูดอะไรเบนจาเบนเบนจาเนี่ยมาแล้วไม่ได้พูดวันนี้
ใน ประชามติ
แจ้งเขาแล้วว่าขอพูดไม่ได้อะพูดเลย
เธอแย่งบทฉัน
ประการที่หนึ่งที่เรา
ขอโทษครับ
แก้ไข
เธอแย่งไปหมดเลยสิ่งที่ฉันอยากจะพูด
ตรงเนี้ยเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยแหละ
โอ้กราบขออภัยนะนี่เราสามรอบแล้ววันนี้ที่เราพูดโดยไม่เตรียมอะไรกันนะพูดหน่อย
มาก
พูดใหม่ก็ได้พูดอีกทีนึงจะได้ตัดคลิปของเธอแยกกันกับ
โอเค
พันกว่าล้าน
ของฉัน
โอเคจ้ะ
บาทต่อหนึ่งครั้ง
คือคือเราเราเราเห็นตั้งแต่เราเห็นมาสักพักแล้วแหละเนาะว่าแบบว่า
บางท่าน กว่านั้นนะ อาจจะถึงสี่พันล้านบาทต่อหนึ่งครั้ง
เขาจะคว่ำเขาจะไม่เอาไม่เอา
ก็ในเมื่อเรามีการเลือกตั้ง
ร่างร่างประชาชนนะคือ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป
เออมันก็หดหู่คือมันหดหู่ตั้งแต่ตั้งแต่เขาออกมาบอกแล้วแหละว่าเขาจะไม่เอาแล้วคือเราก็มีแค่มีแค่เสียงของพรรคประชาชนพรรคเดียวเนาะที่จะให้เรา
หรือกรณีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภายใต้กติกาที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบัน
มันก็แอบใจฟอฟอแต่ว่า
เราทำไมถึงไม่เขียนให้มีการออกเสียงประชามติไปในวันเดียวกับวันดังกล่าวซึ่งถูกระบุในร่างที่กำลังพิจารณาในวันนี้ครับ
อืม ก็ถือว่าโอเคอย่างน้อยอย่างน้อยเราอย่างที่พี่เป๋าเคยพูดไว้แหละว่า ว่าดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ถือว่าเราได้ได้
ส่วนประเด็นที่สามก็คือว่า ในกรณีของการเข้าชื่อของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเขาขอบพระคุณประธานพวกผมตอนแรกเป็นเสียงข้างน้อยแต่ในท้ายที่สุดกลับมาเป็นเสียงข้างมากเพิ่มเข้าไป
ได้อินพุตอะไรบางอย่างเข้าไปใน เส้นทางไทำลายสายเวลาแห่งนี้แล้วคือว่า อย่างน้อยเราได้ทำอะไรบางอย่างแล้วคือมันทำไปน้อยกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อีกสองเรื่องในเรื่องการ
ก็จะได้รู้ก็จะได้รู้ว่า
ออกเสียงประชามติหรือการจัดทำประชามติคือการเข้าชื่อของประชาชน
ใครที่ อยู่ข้างๆประชาชน หรือว่าใครที่มองข้าม
และต้องการที่รัฐสภา
หัวประชาชนไป
มีมติเห็นชอบหรือเห็นควรที่รัฐบาลจะต้องพิจารณาดำเนินการทำประชามติเรื่องใด
อันนี้จะพูดในฐานะแบบประชาชนคนหนึ่งแล้วก็พูดในฐานะคนที่แบบโดนหนึ่งสองเลยเนาะ คือไม่ไม่ไม่อยากให้ตีประเด็นไปว่าเป็นแบบว่าเอ้ยมาเชียร์พรรคนั้นพรรคนี้คือตัดเรื่องพรรคออกเลยนะเอาแค่เอาแค่หลักง่ายๆเลยคือ
แน่นอนครับ จำนวนสมาชิกจำนวนประชาชนที่ร่วมเข้าชื่อนั้นเป็นจำนวนมาก แต่ในเมื่อปัจจุบันเทคโนโลยีมันดีขึ้น ก็เปิดให้มีการออกเสียงประชามติในระบบออนไลน์
ก็ไปกันต่อแหละ พรรคพรรคไหนที่ ใจกล้าโหวตให้เรา
ฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเดียวนะครับ
เราก็ไปกันต่อกับพรรคนั้น ไอ้พรรคไหนที่มันแบบว่าพูดจาพูดจาดีปากหวานก้นเปรี้ยว
ที่คนจะบอกว่าต้องมาทำแบบท่านจะเป็นไปได้อย่างไร มันจะยุติได้อย่างไร
พูดดีมากพี่เข้าใจน้องพี่เห็นใจพี่อยากไปกันต่อแต่ไม่โหวตให้เนี่ยไอ้พวกแบบไอ้พวกใจกากสสใจกากพรรคใจกากอะไรพวกเนี้ย
มันจะชอบธรรมได้อย่างไรแบบนั้นแบบนี้ แต่มันมีหลายเรื่องที่ควรจะถูกพิจารณาแก้ไข ไปในคราวเดียวกัน ฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญที่ผมอยากจะให้สภาแห่งนี้
ก็ไม่ต้องไปเลือก เออ คือคือ คือเอาจริงๆนะไม่ต้องพูดเลยก็ได้ถ้าจะถ้าจะไม่โหวตให้พูดมาซะดีแต่ว่าแบบสุดท้ายผลลัพธ์คือ
ได้ยืนยัน ร่างพรบฉบับนี้นั่นเป็นประการที่สองครับ
คำพูดมากมายความหมาย
ครับ ประการที่สามคือเพื่อนสมาชิกย้ำครับ
ความหมายอะไรอ่ะเออคือความหมายไม่เห็นด้วย
เดินหน้าไม่สามารถนำ
นะคะก็
ไข
ก็ไม่ต้องไปเลือกอืม
แม้กระทั่ง
นั่นแหละ
การถามพี่น้องประชาชนว่าเห็นควรให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ประมาณนี้ค่ะ เบิร์ดคำชีวาแล้ว
หน้าพี่สมยศแค้นมากเลย
ทั้งๆที่เราก็เห็นปัญหามากมายเต็มไปหมด
มา
ใน
หมดไหม
ต่อ
รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เพราะ
สิ่งที่เตรียมพูดในสภาที่ยังไม่ได้พูดยังค้างไหม
มันไม่มีกฎหมายว่าด้วยการออกเสียงประชามติที่สมบูรณ์แบบเสียที
หมดหมดละจริงพูดไปตั้งแต่รอบที่แล้วละหมดละหมดไม่หมดหมดไม่คำชีว่าจริงก็ไปกันต่อ
สี่วันนี้ หกแปดกฎหมายผ่าน
โอเคขอเริ่มแบบนี้ค่ะจริงๆเรารวมตัวกันหลวมๆเนาะเป็นเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนและเราก็
ไม่เคยมีการถามประชามติพี่น้องประชาชน ในเรื่องใดเลยนะครับไม่ว่า รัฐมนตรีเห็นเป็นการสมควร
ประกาศเปิดตัวเครือข่ายตอนปลายปีหกหกพฤศจิกาหกหก
หรือกฎหมายระบุให้ต้องทำหรือแม้กระทั่งในการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ต้องไปพูดถึงญัตติ
ที่ออฟฟิศไอลอเนาะแล้วก็
ที่สภาจะส่งให้ครม.
มีกลุ่มองค์กรมีคนที่
หรือการเข้าชื่อของพี่น้องประชาชน
เห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหานี้ในคดีความทางการเมืองรวมกันประมาณยี่สิบสามองค์กร
ถ้าเป็นเช่นนั้นเรา ทำไมไม่ถือเป็นโอกาสนี้ในการทบทวนกติกาเพื่อนำไปสู่การเปิดประตูบานแรก
เรา เริ่มแคมเปญรวบรวมรายชื่อกันจริงๆหนึ่งถึงสิบสี่กุมภาปีที่แล้วสองห้าหกเจ็ดเนาะ
และปิด คนที่จะปิดประตูหลังกลับเข้ามาแล้วบอกว่า
ยังจำได้เลยว่า
มันไม่มีเงื่อนไขในการนำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง
ช่วงนั้นเนี่ยจริงๆก่อนก่อนเริ่มรวบรวมรายชื่อ เราก็ไปยื่นหนังสือที่
แล้ว
ยู เอ็น ลุงปนัสยาเป็นคนหนึ่งที่ตอนร่วมแคมเปญยังอยู่กับเรา ผ่านมาสองปีเนาะเราหายไปหลายคน แต่ว่า เรารู้สึกว่าทุกคนทำมันอย่างเต็มที่ เออตลอดระยะเวลาสองปีเราเราเผชิญปัญหาเยอะเนาะแล้วก็เรารู้กันตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วว่าการรวมคดีหนึ่งหนึ่งสองเป็นไปได้ยากมาก เออแล้วมันก็เป็นแบบที่เราคาดว่าสสส่วนใหญ่ยังไม่ได้เห็นถึงปัญหา เห็นถึงปัญหาแต่อาจจะไม่มีความกล้าที่จะโหวตหรือยืนยันสิ่งนี้ว่ามันต้องการแก้ไข ที่เรามีกันตลอดทาง ตลอดมาในระยะสองปีที่ผ่านมาก็คือทุกคน เราเชื่อว่ามันมีประชาชนเยอะมากอย่างน้อย สามหมื่นหกพัน คนแล้วเราก็คิดว่าจริงๆเป็นจำนวนที่มากกว่านั้นอีกที่เห็นด้วยกับพวกเราว่าเรื่องนี้มันต้องได้รับการแก้ไขและมันต้องได้รับการนิรโทษกรรมคดีหนึ่งหนึ่งสองต้องรวมไปนั้นคดีน้องๆทะลุแก๊สก็ควรจะต้องรวมอยู่ในนั้น แต่มาถึงวันนี้มันก็แค่เป็นบทพิสูจน์ เราอยู่ในสภาเราได้รับความเห็นใจมากมายจากสส เห็นใจเข้าใจแต่ว่าสุดท้าย ไม่กล้าที่จะยกมือเห็นด้วยที่จะให้ร่างของภาคประชาชนไปต่อในวาระที่สองได้เข้าไปพูดคุยกันในสภาอย่างจริงจัง จริงๆวันนี้เราสำเร็จแล้วในแง่ที่ว่าเราได้นำเรื่องนี้เข้าไปคุยในสภาเราได้เข้าไปนำเสนอของปัญหานะคะ คนที่โหวต ยกมือในสภาสี่ร้อยกว่าคนนะคะสี่ร้อยเจ็ดสิบคนบ้างสี่ร้อยเจ็ดสิบสามคนบ้างแล้วแต่รอบเนี่ย ที่เป็นองค์ประชุมในวันนี้อ่ะ เชื่อว่าทุกคนเห็นถึงปัญหาของการใช้คดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพียงแต่ว่าเขาอาจจะกลัวบางอย่าง กลัวว่ามันจะกระทบสถานะความเป็นสสของเขากลัวว่ามันจะกระทบพรรคของเขา แน่นอนเราเข้าใจว่าทุกคนรักตัวเองแล้วเลือกตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกอยู่แล้วไม่ผิดค่ะ แต่คนที่เลือกตัวเองและรักตัวเองเป็นอันดับแรกและไม่เห็นใจประชาชนไม่เห็นถึงปัญหาและไม่กล้าที่จะยกมือเพื่อประชาชนไม่ควรเป็นสสด้วยซ้ำค่ะ ก็จริงๆไม่ไม่อยากดึงดราม่าเนาะแต่แต่เราคิดว่าเรา จริงๆอาทิตย์ที่แล้วเราเครียดเนาะว่าโอเคมันจะเป็นวันสุดท้ายที่ร่างของประชาชนมันจะตกแล้วแต่ว่า ผ่านมาเราเราได้รับ เราเห็นตลอดทางว่าทุกคนสนับสนุน ทางไหนและนี่คือทางที่มันถูกต้อง และมันเป็นทางที่เราต้องการ ให้มีคนเข้ามาร่วมกับเรามากขึ้นสนับสนุนกับเรามากขึ้นและมั่นคงเนาะเราเราวิพากษ์วิจารณ์กันได้ว่า คนนู้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนี้ปัญหาเป็นยังไงแต่ว่าเป้าหมายใหญ่ของเราคืออะไรเป้าหมายใหญ่ของเราก็คือการที่ทุกคนมีอำนาจในตัวเองเหมือนกันและทุกคนสามารถกำหนดเจตจำนงตัวเองและเราสามารถพูดได้อย่างปลอดภัย ในสิ่งที่เราคิดในสิ่งที่เราเชื่อนั่นคือเป้าหมายของเรานะคะแล้วเราคิดว่านอกจากการนิรโทษกรรมเรายังต้องทำกันต่อทำกันในเรื่องอื่นๆเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเรื่องการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือแม้สุดท้ายเป้าหมายปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ก็เชื่อว่ายังอยู่ในใจของทุกคนซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้ทำในวันนี้แต่ในอนาคตใครจะรู้นะคะว่ามันจะเป็นยังไงแล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนจดจำ เรื่องราวที่ที่ที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องราวในวันนี้และยังจับมือกันต่อไปสนับสนุนกันต่อไปค่ะแล้วก็คนในเรือนจำกัน คนในเรือนจำก็ยังอยู่และยังจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะก็อยากจะขอให้เราติดตามแล้วก็สนับสนุนกันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับก็
เป็นอะไร
จัดงานใส่เสื้อสีฟ้าทุกครั้งต้องลุ้นทุกครั้งว่าจะมีคนมาไหมแล้วก็มีทุกครั้งนะครับถ้าไม่มีทุกท่านพวกเราก็มาไม่ถึงวันนี้นะครับขอให้พวกเราภูมิใจร่วมกันที่เรามาถึงวันนี้นะครับผมให้ตัวเองแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็ ขอขอบคุณ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนที่มีสิทธิ์โหวต ไม่รู้เป็นใครบ้างนะครับ <laughs> ขอขอบคุณ คนที่โหวตให้ทั้งร้อยสี่
ร้อยสี่สิบเก้าร้อยสี่สิบ จริงๆร่างของเรามีมีเสียงสสโหวตมากกว่าของร่างของพรรคประชาชนอีกนะ
นะครับ
ประชาชน